หลานทั้งทั้งรวยทั้งดูแลหลายเด้อเนี่ย เห็นบ่ ทั้งรวยทั้งดูแลหลายหมดทุกคนนะสิ
แฮง รวยแฮงดูแลหลาย มีหน่อยก็ได้ตามหน่อยแล้วเนาะหน้าเนาะ เดี๋ยวถ้าหลานรวยก็สิแม่นี่ก็ให้บัดนี้
กินข้าวเก่งกันน้ำหนักขึ้นแล้วเด้อเด้อน่ะ
จังใดก็บ่ถิ่มจังใดก็สิดูแลอยู่บ่ถิ่มดอก
แต่โปไว้กันเด้อใครอยาก
ยายเขาแต้
ใครอยากกันแต่โปไว้สิ
เขาแต้มโป้เจ้าไว้แล้วนะ
ใครอยาก
ยายเราชินแล้วล่ะ แม่นบ่ยาย แข็งแรงนะยายเด้อจังใดก็สิไปมาหาสู่ไกลปานใดก็มาหาคือเก่าบ่ถิ่มดอกจังใดก็มาคือเก่า
เลี้ยงไฟกันเลี้ยงไฟกัน
คนนี้ก็ซ้ำแม่อีกคนนึงอย่าดูแล
แม่
โอเค